สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีวันที่ 16 เมษายนนะคะ กลับมาพบกับยายน้อยก็ละจ้าเพื่อนๆเมื่อนี้ก็ได้ออกเลาะหาอยู่หากินตามวิธีของยายน้อยละจ้าเพื่อนๆฝนก็มาตกเป็นตุเป็นตะ มันมาตกเป็นตุเป็นตะตกมาครั้งเดียวแล้วก็หายนะคะเพื่อนๆฝนบ้านเขาที่ไหนฝนตกบ้าง ที่บ้านยายน้อยยังไม่มีฝนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ยายน้อยก็ออกเดินทาง หาอยู่หากินตามสภาพที่เก่าแหละพี่น้องเอ้ยเป็นจังได แต่ว่าป่ากับว่าได้มีโตหรอกนะคะเพราะว่ายายน้อยก็เพิ่งออกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจะเพื่อนก็จะมาแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จเราก็ได้ออกเดินทางก็ใช้เวลาไปเกือบ ครึ่งชั่วโมงละพี่น้องเอ้ย ก็พร้อมแล้วออกเดินทางจ้ะเพื่อนๆเดินทางไปหาพื้นที่ไปจับจองพื้นที่ ทำการแสดงก่อนพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่ามื้อนี้จะมีได้โตหรือบ่ได้โตนะคะมาทุกวัน ตั้งแต่วันที่ 1ผุนเป็นต้นมาตั้งแต่เขาเริ่มเป่งน้ำยายน้อยก็มาทุกวันแล้วจ้ะ มาเช้าแหน่สายแหน่ไปตามเวลาละพี่น้องเอ้ยเมื่อใดได้โอกาสมาเช้าก็มาเช้าแต่ส่วนมากก็บ่เคยได้มาเช้าหรอกเที่ยดอกพี่น้อง กว่าจะได้ออกมาก็9 โมง 10 โมงทุกวันเลยสำหรับยายน้อยนะ เพราะว่ามีเรื่องราวเรื่องนั่นให้เฮ็ดหลายเรื่องก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาแต่เช้าปานใดพี่น้อง ยายน้อยก็จะออกมาหาเลาะแถวๆนี้แล้วพี่น้องจ้านี่เดี๋ยวลองเซิร์ฟแถวนี้ดูก่อนนะคะ ว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัว แต่ว่าแน่ๆไปนู่นดีกว่า โซนข้างหน้าคุณดีกว่าพี่น้องเลย ไม่รู้ว่าจะถือโตหรือไม่ถือโตนะคะไปเบื้องต้นจากเพื่อนๆ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปเล่นน้ำเขาดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสงกรานต์มาสำหรับเด็กๆวัยรุ่นรุ่นนี้เขาบ่มีดอกสงกรานต์ มีอยู่สงกรานต์ก็เล่นน้ำเขาอยู่แน่ล่ะ เล่นตั้งแต่วันแรกๆแล้ว สงกรานต์ก็ได้ เพื่อน ลองทำคุณกันก่อน มันได้เป็นตำมีป่า มันร้อยหลังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยไปที่ได้วิ่งข้างสะดุ้งเป็นจะหลังป่า ว่าผู้คนก็หลายอยู่พะนะมัน นี่หลากหลายหน้าตามากเลยเพื่อนๆเพราะว่าคน น้ำมันก็แห้งเนาะคนก็ต่างมาเล่นน้ำน้ำนะพี่น้องเลยคนก็เลยหลาย มาเล่นน้ำพร้อมหาปูหาปลาไปน้ำหาหอยไปพร้อมสารพัดแนวสิหาพี่น้องเลย นี่หลากหลายจ้ะ ยายน้อยก็จะไป ละ ผ่านไฟหมองเคยถือปลาดีๆไปแล้วพี่น้องเอ้ย ออกไปก่อนมื้อนี้ ยายน้อยก็ไม่ได้เอานั้นลง กลัวมันกระดกมากเลยพี่น้องเลย แต่มันคือสิบ่กระดกดอก น้ำกระดกลงหลายอยู่ น้ำก็ลดลงลดลง <coughs> ทีละหน่อยละหน่อย แล้วปรากฏว่ามันมีคนหลายอีหลีพี่น้องเมื่อวานนี่เงียบมากเลยนะคะเมื่อวานไม่ค่อยมีคนแต่วันนี้คนเยอะ หรือว่าเขาซุ้มเล่นสงกรานต์เขาเศร้าเล่นแล้ว เขาเลยมาลงน้ำหาปูหาปลากันพี่น้องเลย ขายยายน้อยมันพอกระเทินลงน้ำเลิกน้ำเขาก็บ่ได้ดอกพี่น้องถ้าขายยาวๆยายน้อยก็สิไปสู่น้ำเขาอยู่หม่องอ่างน้ำเลิกๆอยู่ แล้วมองผู้ใดเขาขายาวเขาก็ได้จับอยู่นะคะเพื่อนๆแนมเบิ่งก็ได้ ยายน้อยก็อยู่บริเวณนี้แหละ หน้าน้ำของแม่กระทูของเราอีกสักน้อยก็เฮ็ด อีกหลายเดือนอยู่ แม่กระทูของเรานี่ไง แม่กระทูที่มีเห็ดโคน เห็ดโคนดัง ที่แม่เปิ้ลแม่วงของเรา ตอนนี้เดือนนี้มันไม่ใช่หน้าเห็ดนะจ๊ะ มันเป็นหน้าแล้ง หน้าฝนยังมาไม่ถึง ขาก็บ่ยาวก็อยากมายาวน้ำมูอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยาวหมองน้ำเขินๆนี่แหละ บริเวณนี้น้ำเขินอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเพราะว่าแถวนี้มันเป็นไร่นาจ้ะเพื่อนๆเป็นที่ไร่ที่นาเป็นที่เสมอแต่มันก็จะมีคลองมีหนองมีสระ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนมีสระตรงไหนเป็นหนอง บ่รู้ แต่ว่าข้างหลังนี้มันเป็นคลอง ของน้ำลึก ของธรรมชาติ ยายน้อยก็ไปของยายน้อยเรื่อยๆล่ะ ส่วนเจ็ตสกีเขาก็มาเล่นอยู่นะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่าฝั่งนั้นมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ฝั่งทางวัดปากด่าน ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเพื่อนอยู่จ้ะเพื่อนๆไป แล้วเขาก็ถึงที่หมายแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจอดก่อนนะคะ ถึงที่หมายของเราแล้วจ้ะ นี่เลย หมายของเรา หมายดีหรือหมายเด็ดหรือเปล่าไม่รู้ไป เดี๋ยวเอาจอลงก่อนพี่น้องเลยตอนนี้ ขออนุญาตเอาจอก่อนลงก่อนนะคะ นี่